ครับ แหม ก็พบกันเองนะครับกับเก็บ PJ26 ตามมาดูนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ก็มาดูพระมหาธรรมราชานะครับพระอุปราช นะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินเที่ยวกัน <laughs> มากันนะครับกับ มะป่วง มะปุ่นมะป่วง ชุมชน13นะครับ เดินไปนู่นนะครับมะปุ่นมะป่วง แหมมีอะไรทักทายบ้างครับ ไม่มีนะครับ ก็เป็น867นะครับ ก็ไม่เคยนะ เรามาที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันนะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ ก็จุดนี้นะครับ อยู่ก่อนเข้าตัวเมืองเพชรบูรณ์เราก็มาเรื่อยๆกัน นะครับ ก็เป็นพระพุทธ มหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรตินะครับโอ้โห ใหญ่มากครับท่านผู้ชมดูนะ อัดยาวไปแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมกันด้านบน ครับก็จะมีจุด พระนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้มือถือก่อนนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะ จุดวัดนะ นี่ครับ
มันไม่ได้ถอดรองเท้ามันบอกว่าพื้นร้อนกรุณาใส่รอง
ใช่นะครับ มาปุ่นมาป่วงนะครับชุมชนซอย8เดี๋ยวค่อยไปครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน
จะมาขึ้นไปดูในฐานนะ
ใช่ครับขึ้นไปดูในฐานครับโอ้โหใหญ่มากครับเดี๋ยวเราจะเดิน
มีฐานชั้นหนึ่งผ่านชั้นสองอะ ชั้นสองสูงสุดแต่
เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับ
ข้างในพระเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นไงแบบสร้างแบบเป็นปูนขึ้นไปไม่ได้หรือว่ามันเป็นรูเลย
อ๋อ
ถ้ามันเป็นรูในนั้นก็คือประหยัดถ้ามันเป็นแบบไม่มีรูแบบ
ใช่ครับมันปูนนะครับโอ้โหมาป่วงมาปุ่นเจ้า13เนี่ยแนะนำมากนะ
ก็เพราะว่ามันแบบมันเยอะมันเยอะ
มันเยอะโอ้โหมันเยอะ
โอ้โหขึ้นไปรู้สึกเสียวมากเลยอะโห
มันเสียวมากเลยโอ้โหนะครับกลับไปดูนะครับ
เสียว โอ้ โหเสียว
โอ้โห
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างใน
ครับ
นี่ไงศาลา
เนอะ
ลืมเอามาม่าเผ็ดมากิน โอ้มาถ่ายดูตรงนี้เร็ว
สูงใหญ่มากเลยนะครับ
ดูมาถ่ายดูตรงนี้เร็วเร็ว
ก็ นะครับ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อย่าไปเล่นครับอย่าไปเล่น
โอ้โห
นี่คือบริเวณจุดด้านล่างนะครับถ่ายลงไป
โอ้โหโคตรเสียวเลย
โอ้โห
ตกนี่ คงจะไม่รอดอ่ะไม่รอดก็ไม่ตกตาย
จุดบรรยากาศนะครับ ก็จะร้อนนิดนึงครับมาช่วงกลางวันกัน
ร้อนจัดเลย
นี่คือด้านล่างครับเรามองไปที่โหบันไดด้านล่างนะ
เป็นดูเห็นนกไหมเห็นนกไหม
สวยมากครับ นะครับ
ดูนกดูนก
โอ้โห
แม่นกอยู่บนมือ
นะครับ ก็เป็น
ใหญ่มาก
พระพุทธมหาธรรมราชานะ
พระเขาถืออะไรอ่ะ
ใหญ่มากนะครับ
แม่พระเขาถืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> โอ้โห มาปุ่นมาปวงซอย13ถามมากเลยนะก็ลองอ่านประวัติดูครับ
มีพระอยู่ข้างในด้วย
ก็รอบๆนะครับ ก็จะมีฐาน
อ๋อแล้วก็เห็นพระหันไปอีกด้านนึงด้วยแต่แปลว่าต้องมีข้างใน
มี พระองค์เล็กๆอยู่ด้านในนะครับ
ยังไม่รู้เลยนะว่ามีข้างในอีกด้วยอ่ะ
แน่นะครับโอ้โหเป็นรอบฐานใหญ่ๆไปเรื่อยนะ
โหใหญ่กว่าที่คิดแล้วเนี่ย
สวยมากครับ พระมหาธรรมราชานะ
อ่านว่าอะไรอ่ะ
พระประจำจังหวัดของ
เฮ้ยมันมีคำอ่านมันมีคำอ่านเขียนตรงพระเล็ก
ที่เพชรบูรณ์นะ เราก็มากันโอ้โหร้อนมาก
เต็ม
อะไรครับ
มีคำอ่านเขียนตรงพระเล็ก
มีขมาด้วยเลยครับโอ้โหมาปุ่นนะ
คำอ่านแต่เขียนมันแตกต่างกัน
มาปุ่นก็มาแค่ต่างๆครับ โอ้โหนะ ครับก็พากให้ดูมากมายนะ นู่นนะนี่ไง แต่ถ้าเราจะลงไปข้างล่างเนี่ยต้องลงไปมีพิพิธภัณฑ์ครับ
โคตรเย็นเลย
ใช่เดี๋ยวพาลงไป
เดี๋ยวพาไปดู
เราก็ถอนเท้าลงไปนะครับ นี่อยู่บรรยากาศนะครับเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเดินไปหน้าเห็นไหมข้าวมาบอกไปแล้วบอกให้มากินนะ
จักรยานปั่นเข้าไปเนาะ
เดี๋ยวพาเดินไปดู เรามาม่าไม่ได้มาหลวงปู่นะ
ไม่ได้
นะก็บอกว่าให้เอามาจะกินนะ นะครับ
อุ้ยตรงนั้นมีคนถ่ายรูปแล้วตรงนั้นสวยดีอะ
โอ้บรรยากาศนะครับ
ไป
ก็ด้านล่าง
เข้าไปกัน
หน้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเริ่มนะ
อุ้ยข้างในถอดรองเท้าด้วยอะ
ใช่อันนั้นเป็น นะครับ
เมื่อไหร่จะได้ไป
ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ
อยากไปแล้วอ่ะ
ดีมากเลยนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับนี่อันนี้ก็จุดด้านในนะครับ ที่เขาเข้าไปกัน
เอาข้างหลังเลยอ่ะอันไหนทางเข้าไหนทางออก
นี่นะครับ ไปไหว้พระด้านในนะ นี่นะ ก็ด้านในนะ
เฮ้ยอ๋อนี่เหมือนแบบ
เนี่ยบรรยากาศของ ด้านในนะครับ เราก็ต้องเงียบๆหน่อยนะเพราะว่า จะเสียงดังมากไม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเวลาเหลือเท่าไหร่นะเพราะว่า ระยะเวลาเดินเข้าไปด้านใน มองไม่ค่อยเห็นเลย อ้าวไปไหนนะครับมาปุ่นมาป่งนะก็บรรยากาศนะครับ ก็ ตอนนี้ลมพัดเย็นมานะครับ เย็นดีมากเลยนะครับ ก็บรรยากาศดีมาก นะครับ เดินกันเรื่อยๆนะครับ ก็ที่จริงจะเดินด้านในได้ด้วยนะ เดินไป บนจะลงด้านล่างเลยไหมเนี่ยลงดูก็ได้หรือจะลงนู้นก็ได้ จะเข้าทางไหน
เข้าทางไหนอ่ะ
งั้นลงมาทางเดิมแล้วก็เดี๋ยวเข้าด้านล่างก็ได้ ได้หมดได้หมด
อยากขึ้นไปข้างบนข้างล่างเลย
ด้านบนไม่มีด้านบนไม่มีนะด้านบนองค์พระนะ
ข้างบนมันคืออะไรอ่ะ
ด้านบนไหน
ข้างบนนะ
ก็องค์พระไงหมดแล้วไงมีแค่ฐานแล้วก็ไปข้างล่าง นี่ครับก็สวยงามมากครับ ก็
อยากไปดูข้างล่าง
ใครที่มาเที่ยวเพชรบูรณ์ก็อย่าลืมนะครับ มาแวะชมกันนะครับ
แล้วข้างล่างขึ้นมาข้างบนฐานได้อีกไหมอ่ะ
ประติมากรรมน้ำของ ธรรมราชานะ
ดิมแล้วข้างล่างขึ้นมาข้างบนฐานได้ไหม
ไปดูก่อนครับเข้าไปดูด้านในกันครับอย่าเพิ่งถามนะ
หรือว่าต้องเดิน ไปข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเลยนะ
ก็ลองไปดูนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านใต้ครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวลงไปดูก่อน ผมเขามาเที่ยวเรื่อยๆนะครับ กับบรรยากาศ นะครับสวยงามนะ นี่ครับ
เขาจะออกเกม อันนี้ฟรีเหรอ
ไปครับเดินเข้าไปด้านในนะครับ
โอ้สวยอ่ะ
เป็นไงครับเคยมาหรือยัง สวยไหมสวยไหม
เฮ้ย มีรัชกาลที่9ด้วยอ่ะ
โอ้นะก็เป็นเกียรติบัตรนะครับ
ภาพนี้เคยเห็นภาพนี้เคยเห็นภาพนี้ไม่เคย โอ้ตรงนี้สวยตอนกลางคืนมันจะมืดมากเลย
ใช่เลยครับตรงจุดนี้นะครับ สวยงามนะ
เดี๋ยว
ก็
อันนี้ใช่ไหมคือฐานนั้นแรก หรือว่ายังไม่ใช่ฐานนะคือฐานเขาแบบได้
นี่ครับเป็นงานศิลปะ ด้านในนะครับก็จะมี ที่ชมงานศิลปะต่างๆนะครับ
แม่กับย่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่ใช่เหรอ
นะครับ
ลูกป้ามาเนี่ย
นี่นะครับ จุดด้านในใต้ฐานองค์ท่านครับ ก็จะเป็น ซุ้มงานศิลปะโอ้โหนั่นรถกัปตันอเมริกาครับจอดอยู่ครับโอ้โห
ใช่เหรอ
เท่ครับน่าจะใช่นะ
ใช่ใช่
นี่ครับนี่ครับก็จะมีบันไดขึ้นไปฐานองค์ด้านบนนะครับ แต่เราจะลงมาก็ได้นะ
มาขึ้นไปข้างบนนะ
ขึ้นไปมาแล้วนะครับ ไม่ขึ้นไปต่อนะ
อ้าวเขายังไม่ได้ขึ้นไปเลย
ก็เมื่อกี้ไงก็ขึ้นไปด้านบนไง นะครับมาปุ่นมาป่วงซอย13จะไม่เข้าใจนะครับ ว่าเมื่อกี้ลงมาจากฐานพระด้านบนก็ จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ
แต่เขายังไม่ได้ขึ้น
แต่เห็นรีบเดินไปข้างหน้ากันก็เลยไม่นั้น
แต่เขายังไม่ได้ขึ้นไปดูข้างบนเลยนะ
ก็ขึ้นไปมาแล้วโอ้โหต้องเข้าใจนะ มาปุ่นป่วงซอย13จังไม่เข้าใจ
ข้างในอ่ะข้างในอ่ะ
ก็ท่างในก็เป็นเหมือนก็ไม่เข้ามาก็เดินออกมาด้านนอกนะ <coughs> นะครับ เราก็เดินออกมาด้านนอกนะครับ นะพระเพชรอุทยานเพชรบุระมหาพุทธบูชาเดี๋ยวดูน้องหู สูงใหญ่มาก นี่ครับด้านหลังที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ คือเป็นลาน รอบนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ เดินมาก็จะมีนักท่องเที่ยวนะต่างๆ ครับ ข้างใต้นี่ก็ยังมีอยู่นะครับเดินไปเรื่อยครับชมไปด้วย บรรยากาศดีมากครับถ้าใครได้มาอย่าลืมมาแวะนะครับ เนี่ย หรือใครที่ได้มาอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ผมแนะนำเลยนะครับ มาออกกำลังกายครับโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยครับเนี่ย ผู้คนนะครับเขาก็มาให้อาหารปลาครับโอ้โหปลาเยอะมากครับ ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ปลาเยอะจริงๆครับ เรื่อยๆครับโอ้